ผอมเกิน
Audio Jungle.
แหมหุ่นดีหุ่นบาง LS กินข้าวครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่จ้า ไม่มีตังกินข้าวมาเอาที่พี่
วันเธอเป็นเกรียนคีย์บอร์ดแล้วเนี่ย เธอจะไปคอมเมนต์ว่าเขาอย่างนั้นไม่ได้นะ มันไม่ดีทำให้เขารู้สึกไม่ดี คนอื่นเสียความรู้สึกแล้วเนี่ย บางทีเธออาจจะโดนหมายศาลเข้าขั้นหมิ่นประมาทได้นะเนี่ย
มั่วหมิ่นประมงหมิ่นประมาทอะไร ฉันไม่ได้ด่าเขาอะ
สีถลอก
ฉันก็แค่เขียนขำๆ ก็เอาสะใจนิดหน่อย
ตามใจแล้วกันที่ถือว่าฉันเตือนเธอแล้วนะ
ฮัลโหลปุ้ย
ว่าไงวัน
หมายศาลมาเต็มเลยอะ
เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง เดี๋ยวฉันส่งไปให้ในไลน์นะ
เธอนี่เพื่อนแท้จริงๆเลยอะ นี่มัน location ไปศาล
ก็ช่วยให้เธอไม่หลงง่ายเธอจะได้ไปศาลตรงเวลา แล้วก็จะได้ไม่ไปเกรียนใครอีก